ฝากเงินปล่อยงูให้ในยักษ์โตข่อยเกิดปีงู โตเดียวโคลอตอนนี้มันหายากจังหน่อยได้อครับงูก็ได้ เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญน้ำกันครับขอให้มีสุขภาพพระรามัยที่แข็งแรง ถึกตีมาได้บาดแห่งเบิ่งปากก่อนเย็บบ่ปากบ่ได้เย็บแต่ว่าถึกตีมาบาดเจ็บจักหน่อย เอาขอให้เพิ่นมีชีวิต
หอย
หอย เอาปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับ ได้บุญน้ำกันเด้อ หอยสามพัน ไม่ให้ไปโรงเรียนเจ็ดพันลูก
สองพัน
สอง
สองพัน
โอ
พัน
โอ้้เหลือเมื่อบ้านนี่บ่
พันถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
มันซื้อหยังลูกสองพันนี่ลุงถามเลยเถอะ
สี่สี่บาท
เออสี่เรือฮะ
มันมีแนวซื้ออยู่บ่สองพัน
บ่เกินบ่ถึงห้าบาทเห็นบ่
ได้แล้ววะที่ปอได้ละ อยู่ปสาม
ป
โอ้คน
ตัว
สาม
นี้หน้าตาดีเลยนี่หน้าตาดี
ผู้ใหญ่เนี่ย
อืมรอได้แล้ว
เลยเพิ่นนี่
รูปรอ แม่หายไปโรงเรียนจักพันลูก
มาขนมมาขนม แล่นแล่น
บางทีก็สามอ้าวลูกลุงหายไป
เมื่อไหร่วะ
ป่ะ
ที่แบบทายไอ้แคดดี้
อืออืออือ
เอ้า
แม่น
ใจเด้อ
ครับเล่นกันเด้อ
ให้ ให้หอใหญ่เลย
ขอบใจเด้อ
บ่ไปโรงเรียนบ่
ไม่ได้เฮียนป่ะ
บอ
เพิ่นเช้าเฮียนบ่
ไปยังไหนว่าไปคู่ว่ารอไปที่ไหน
กำลังย่าง เอางูไปปล่อย เอางูเอาหอยเอาปลาไปปล่อย สู่คืนธรรมศาสตร์ซื้อมาแต่ตลาด โพนทอง แขวงจำปาสักทุกคน จากที่มองเฮาซื้อหันกะบ่ไกลเด้อ ประมาณอยู่ ลักหนึ่งนี่มะ ลักหนึ่งนี่แหละขั้วเนี่ย ขั้วหอยวีนี่ มองปล่อย ปล่อยพี่แหละ กองครัวพี่แหละ มันจึงคักนี่นี่ ว้าว งูพอดีสิได้ขึ้นกอไม้ไผ่นี่แล้ว
ฝากเงินปล่อยงูให้ในยักษ์โตข่อยเกิดปีงู โตเดียวโคลอตอนนี้มันหายากจังหน่อยได้อครับงูก็ได้ เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญน้ำกันครับขอให้มีสุขภาพพระรามัยที่แข็งแรง ถึกตีมาได้บาด นี่เนาะ
แม่น
อืมอืมไว
แต่ว่าก็ไปได้อยู่ดอก
ไปไวขนาดได้นะ
ถึกตีมา
ไปไวขนาด
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันนะครับแล้วก็เพิ่นผมฝากเงินมาในวัยเบญจเพสก็ขอให้เพิ่น มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเบิ่งปากก่อนเย็บบ่ปากบ่ได้เย็บแต่ว่าถึกตีมาบาดเจ็บจักหน่อย เอาขอให้เพิ่นมีชีวิต
อืม
อืมอืมไปแล้ว
ไปละ
มุดน้ำไปเลย
บ่เห็น
ไปเลยมิดเลย
มิดจอดจอด
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เพิ่น เจริญรุ่งเรืองสุขภาพดี มีแต่ความร่ำรวยครับนอกจากงูแล้วก็ได้ อิหยังเนาะมาบาโก
หอย
หอย เอา ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับ ได้บุญนำกันเด้อ หอย มีคน พิมพ์มาอยู่เลยคอมเมนต์มาอยู่ปล่อยหอยคือปล่อยกองกันไว้จังสั่น เฮ็ดจังไดอีสา ค่อยปล่อยทีละโตนะบ่เที่ยงมันสิแล้วอยู่บ่ปล่อยหอยทีละโต มันก็สิไปของเพิ่นนั่นล่ะอยู่ในน้ำนั่นโอ้ย เจ็บขาก็ดีขึ้นแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ยังเครื่องๆอยู่จักหน่อย ปล่อยปลาจักหน่อยหนึ่ง ปลาหมอครับหรือว่าปลาเข็ง อีกหนึ่งปลาที่ มีมา ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งครับ ขึ้นสู่ธรรมชาติ
อืม
เอาตัวหลอดหลอดตัวตายตาย
บ่ตายบ่ตายจักตัว
รอดเบิด รอดเบิด
หลอดลายอยู่ดอก
รอดเบิดรอดเบิด
อันนี้กับปลาเข็งคือกัน นาแรกนี้บ่ค่อยอยากซื้อปลาปล่อยวันไหนผมจะหาหวยหาหนองบ่ค่อยได้ เพื่อที่หอดหวยหอดหนองมันตายก่อนนะ แล้วก็ทุงนี้ทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาเข็งแต่ว่าปลาดุกนี่เป็นปลาดุกหน้าเด้อมันยังน้อยนี่นี่น้อยเข้าเจ้า สูบมาซามา ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ ผู้ใดเห็นกินนี่ก็ได้บุญนำกัน เอา บ่ได้ปนก็ได้บุญนะมันนี่ ไป
เคลียร์ตัวนั้นลงนะฮะ อี โอ้ปลาดุกไปแล้ว โอ้
เอาปลาดุกจังหน่อยหนึง บรรยากาศเช้านี้ก็อากาศสบายๆช่วงนี้ลาวใต้บ่หนาวแล้วนะครับผมอยู่ที่เมืองโพนทอง ได้ เสือสายพญานาคมาตัวหนึ่งมาปล่อยเฮ็ดบุญให้ผู้เพิ่นฝากเงินมาในวัยเบญจเพส ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง ต่อจากนี้ไปก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยสุขภาพแข็งแรง ได้ปลาได้หอย ช่วงนี้แนวปล่อยก็ยังบ่ค่อยมีหลายปานใดสำหรับเงินที่ท่านฝากซื้อสัตว์ปล่อยมาก็ยังเหลือหลายอยู่ครับก็สิปล่อยให้เรื่อยๆเด้ออนุโมทนาบุญให้ได้บุญได้หลายก็ออกจากนี้ก็ยังบ่ได้กลับดอกครับมื้อนี้ก็คงจะไปเบิ่งที่เขาเฮ็ดบ้านแล้วก็กลับวันประมาณวันเสาร์หรืออาทิตย์หลังทายดอนตลาดแล้วเสาร์นี้จะพาไปเบิ่งดอนตลาดนำนะครับบรรยากาศเสาร์นี้ก็ประมาณนี้ล่ะตลาดโพนทองก็คึกคักช่วงนี้ก็เริ่มบุญเดือนสี่บุญเดือนสี่พี่น้องมาซื้อของหลายแม่ค้าก็มาหลายจักหน่อยนะนี่ก็ถือว่าเป็นสายน้ำห้วยที่ล่อเลี้ยงพุละทะลุออกไปพุ่นแม่น้ำโขงหมดเด้อครับนี่บ่ตายยักตัวเนาะไปได้อยู่
บ่ตาย ไปได้เบิด
ปล่อยนี่สิตายปลาบ่ตายปะ
บ่ตายเลยหอยงูไปไวขนาดเนาะ
ยังไปไว้
งูแล้วอื้อถ่ายตัวหนึ่งตายอยู่มีตายตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยครับปลาเข่งโหนี่เด้เด้เด้อุ้ยอุ้ยนี่นี่ลอยไปเลยฮูฮูฮูแม่นเบิดเลยหันปล่อยพุ่นปล่อยอยู่กองครัวกองครัวอยู่ตลาดโพนทองนั่นแหละปล่อยยามเช้าๆซื้อปุ๊บแล้วก็ปล่อยปั๊บเลยทุกคนถ้าว่าบ่ปล่อยยามมันมันสิตายติสงสารมันหั่นนะอืมกองครัวครัวก็เฮ็ดดีเด้เฮ็ดดีเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เลยปล่อยกองครัวเห็นบ่พูนมันสิไปตามนั้นแหละคืนชีวิตให้สัตว์ใต้น้ำเป็นปลาปลาดุกปลาเค็งงูปล่อยสู่ธรรมชาติซื้ออยู่ตลาดโพนทองเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเด้อทุกคนเด้อพี่บรรยากาศยามเช้านะทุกคนเนาะกูบายังเทศอยู่ทางใดและทางไปแล้วบัดนี้งงคือกันนะนี่งงคือกันงงโอ้ว้าวฮึบเอออึบอึบอึบอืมตลาดโพนทองปล่อยมองขวาเลยขามขวามากก็แม่นเลยผู้ใดเห็นคลิปนี้ได้บุญนำกันเด้อทุกคนเด้อ ตัดหยิบน้องน้อยเพิ่นกำลังไปโรงเรียนเห็นบ่ขี่รถถีบไปโรงเรียนบางคนก็ย่างบางคนก็ขี่รถพุ่นน่ะย่างย่างคนย่างย่างย่างไปโรงเรียน
บรรยากาศเช้าๆครับ
ไม่
เด็กๆก็กำลังไปโรงเรียน
นี่ขนมอยู่ในหลัง
มีขนมปะขนมให้ร้านเนี่ย
ขนมขนม
เอาวะ
เตรียมแจกขนมอยู่ในลัง
เดี๋ยวขนมให้นักเรียนสองคนเนี่ย
ว่าสิเอาบ่
เจ้าเงินไปโรงเรียนเบิ่งมาเพิ่นสิจอดบ่
บรรยากาศยามเช้าครับหลังจากปล่อยปลาแล้วปล่อย
จอดลูกลุงจ่ายขนม
บรรยากาศยามเช้าหลังจากปล่อยปลาปล่อยเขาแล้วปล่อยงู
นี่เอาขนมนี่
นี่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 ยืนตรงนี้
อยู่ได้หน่อยเป็นยางโรงเรียนพอดีก็ได้เพิ่นจะเอาขนม
เอ อนักเรียนปอใดนี่ปชีกับ
เออ
น้ำอีหยังน้ำหยัง
ปอได้ลูก เป็นหมู่กัน
น่ะ
ฮะ
หามาเอาขนมนี่ไว้
เอาว่าขนมไปเอาให้ร้าน
ไปแล้ว
ขนมเอาไปกินยางพอดียางหอโรงเรียน
เฮียนปอใด
ปสี่โรงเรียนโพนทองนี่บ่ลูก
ปสี่ น้ำอีหยังนี่นั่น
อ่า
ลุงถามแน่บัดนี้
น้ำต้ม
น้ำต้มอ๋อไปกินน้ำต้ม
แม่ให้ไปโรงเรียนมื้อจักพัน
คุณแม่เสียเงินไปโรงเรียนพวก
สามพันแม่ให้ไปโรงเรียนจักพันลูก
สองพัน
สอง
สองพัน
โอ
พัน
โอ้้เหลือเมื่อบ้านนี่บ่
สองพันถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
มาซื้อหยังลูกสองพันนี่ลุงถามเลยเถอะ
สี่สี่บาท
เออสี่เลยฮะ
มันมีแนวซื้ออยู่บ่สองพัน
บ่เกินบ่ถึงห้าบาท
อืม
บ่ค่อยมีแนวซื้อ
สามพันก็ประมาณหกบาทเจ็ดบาทกินข้าวโรงเรียนบ่หรือกลับมากินบ้าน
แล้วมากินบ้านนี่แล้วก็ลบไปใหม่บ่ลูกเอาลุงให้ไปโรงเรียนได้
กลับมากินบ้าน เสียเบิดเลยเด้อ
โอ้ยเหลือแน่
<laughs> พอดีจุ่มลงมานะ
ไปลูกสิบ่ทันโรงเรียน
ขนมเอาขนมปะโกไอ้เจ้าแม่เพิ่นนี่
ฮะ มาเอานม
ไม่ตาม
มามาขนมมา
เบิ่ง เรียนหน่อยสิจอดบ่ลูกลูกมานี่มานี่มานี่ว้าวบ่เอาลุงมาจ่ายเงินไปโรงเรียนก็บ่บ่อ้า
มา ไป
ว
ไปดองๆละแลนทางนี้แลน
แล่นหนี
ทางนั้นแลนทางพุ่นได้
บางคน
ครับ
มาว่ายาไป
แลนบางคนก็ย่านบางคนก็บ่ย่านทุกคน
เอาว่าขนมมาเอาเอา
มาเอา
สามคน
เปล่าบ่
ก็ได้ครับ
สามคนแลนแลนต่อแรงจอยเลยมานี่เอา
มาเร็ว
เอา
สองสองคนนี้ร่างนี่ว่าเอาดีว่านอ
ที่ญาตินี่หยัง
บ่มาเว้ย
เล่าคือกัน
เอา
ข้างๆกัน
เบิ่งแบ่งกัน
ไอ้น้องกันอยู่ลูก
โดย
โอ้จะอยู่ปอใดปสี่
เออ
ปสี่
ข้าวยังนี่
ปลูก
สุขสวรรค์
สวรรค์ ชื่อยังเจ้า ฮะ
เอาแบ่งกันพุละสามเด้อ
แม่ให้ไปโรงเรียนจักเงินจักเก็บลูก
กับอ้ายน้องเด้อ
แม่ให้เงินจักเก็บไปโรงเรียนบอกละ
ห้าเลย
ห้าพันไอ้ได้ได้จักพัน
อ่า
ไอ้ก็ได้ห้า
ห้าห้า
เอาลุงเติมให้เด้อ
เอาเลยเอาเลยนะแบ่งกัน
แบ่งกัน
แม่บอกว่าจะให้เอาของคนแปลกหน้าซะบ่
โดย
โอ้ย
ว่ามันคือเรียน
อืม อืม
เออถูกต้องแล้วเอานกงามๆ
เอาไปโรงเรียน
เก็บไว้ไปโรงเรียนเด้อ
เอาเฮียน
นกก่อน เอา ไปวันนี้ขับรถดีๆเออแม่บอกว่าบ่ให้เอาคนแปลกของ
ไป
ไกลบ่โรงเรียนไกลบ่ขึ้นไปนี่บ่
คนแปลกหน้า
ไปนี่
เออพุ่นไกลๆพุ่นลุงมาแต่ไทยเด้อรู้จักไทยบ่
ดัก
พุ่นออกร้านมันก็แม่นเด้อ
อืม
จับ
บ่ได้มาจับเล็กน้อยดอก
มาเที่ยว
เก็บบ่ได้บาทขนมถุงขนมไปดูละ
ไป สองคนน่ะแลนสามคนแลน
แล่นแหละญาติ
ญาติ
ขนมบ่นี่สองคนนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเสียงกันนะครับทุกคน
เอาบ่ขนม
กับฝากติดตามนะครับ
กินกระจอด บ่เอา
อืมบ่เอา
บ่บ่ลูก
บ่เอา
บ่เอาไว้อยากปะ
บางคนก็เอาบางคนก็บ่เอาทุกคน
ขนาดในเมืองให้ยังอยาก
แม่น พูดแห้งหลายทุกคน
แห้งหลายเลย
แห้งหลายเอ้ย
เออมาเอาขนมมา
ฮะ
ขนมมาอีก
แห้งหลาย
เอาถือเอาอีก สองสองสอง
เช้าๆเด็กๆกำลังจะไปโรงเรียน
มาเอาขนมมา ไอ้สิแจก
ลุงมาแจกขนมลุงมาแจกขนม
เฮียนบ่ได้
ลุงมาจากไทย เออลุงเป็นยูทูบเบอร์มาจากไทยลุงแจกขนม
ปสาม เอาเจ้าเจ้าคือบ่มีป้าย
หยุดก่อน
หาขนมบ่
คือบ่มีป้าย
มาจอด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 
เอาให้ร้านเนี่ย
บ่มีป้ายชื่อบ่
แม่หายไปโรงเรียนจักพันลูก
ฮะ
ฮะ
ครับ
สอง
สอง
เดี๋ยวหยุดก่อนนะลุงให้เงินค่าไปโรงเรียนแม่ไปโรงเรียนจักพัน
เดี๋ยวสิให้ค่าเงินไปโรงเรียนเด้อ
สองพัน
มามา
มีปอได้นี่
เอา
หยุดก่อนหยุดก่อนมาขนมมามาขนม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 
เอาขนมไปก่อน
เอาเอาขนม
เดี๋ยวจะพาไปลุงให้เงินค่าไปโรงเรียนมาพี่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 
เฮียนบ่ได้นี่ ปสอง ปสอง
เอาให้สองคนน่ะนะ
เอาถือจะหน่อยอ้ายมาเอาอีก
ปอได้นี่ ลงมาลงมาเพื่อหา ลงมาก่อนรถติดตามลงมาก่อน
แล้วไม่
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่เจ้า
ได้แล้วนี่นี่ทางนี้มาทางไหน
ฮะ ได้แล้วบ่
ได้ขนมแล้วบ่ลูก
บ่เอาบ่ขนม
แม่หายไปโรงเรียนจักพัน
มาขนมก่อน
บ่ไล่
มาเอานี่
เออบ่ไล่เอามื้อนี้
โอ้ไอ้คนนั้นไม่
ให้ทางหลังแหน่
ขนมเนี่ยร้านเจ้า
บ่ถ้าเอาเงินบ่บ่ถ้าเอาเงินบ่
นบ
ถ้าติ
หาเงินซะก่อนเพื่อใช้เงินไปโรงเรียน
เออ
นบ
เออเห็นปะ
เอาละ ได้แล้ววะที่ปอได้ปะละอยู่ปสาม
ป
โอ้คน
ตัว
สาม
นี้หน้าตาดีเลยเนี่ยหน้าตาดี
ผู้ใหญ่เนี่ย
อืมรอได้แล้ว
เลยเพิ่นนี่
รูปรอแม่หายไปโรงเรียนจักพันลูก
มาขนมมาขนม
สอง
แล่นแล่น
บางที่ก็สามอ้าวลูกลุงหายไปโรงเรียนไป
เบิดแล้ววะกู
ยังไง
กับละบัดเนี่ยไปพากันไป
มามามาเอาขนมนี่
โอ้หลายอยู่ตอนนี้
อืม
ลุงถามก่อนอย่าพาไปแม่ไปโรงเรียนจักพันลูกสามพันลูกลูกหาย
อ้าวพอดีเลยนี่
หาลูก
หาเงินเด้อ
ก็ดี
พอดีบัด
คนนี้เลยจักพันลูก
พอดีเลยนี่
สอง
สองพันบางคนก็ได้สองบางคนก็ได้ห้า
ลูกจักพัน
พัน
อ้าวกินยังสันลูก
เอ่อขอที่จะสิบพัน
บางทีก็เสียบางทีก็บ่ได้
ที่กันอะไรเก้าพัน
บางทีก็ได้เศร้าบางทีก็บ่ได้ได้ทุกมืออยู่บ่ได้อยู่ลุงหากันเด้อลุงนี่แหละสิพันอ้าวได้แล้วบ่เนี่ยย่างอ้าวอ้าวจะได้แล้วเนาะไปลูก
ไปมาเนี่ยได้คนละสิบบางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้
เออบางคนก็บ่ได้
<laughs> บางคนก็แล่นบางคนก็บ่ได้แล่นผู้ใดแล่นหันแม่นว่าบ่ได้ผู้ใดอยู่หันแม่นว่าได้ทุกคน <laughs> พี่แหละตลาดหรือว่าโรงเรียนโพนทองนะโรงเรียนโพนทอง เมืองโพนทองแขวงจำปาสัก บรรยากาศยามเช้าๆเช้าวันพฤหัสเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภา
สินค้า
ตลาดแคมทาง
สายเขียวกสิกรรมเกษตร
บ้านห้วยเหือห้วยเหือเลยแหละนี่ไปทางนี้แม่นว่าไปเอ่อ
สองสัตว์ สั่นเพิ่มอีก
ปากเซเนาะทุกคนเนาะห่างมาจาก
มามาซื้ออย่างเจ้า
อ่าโพนทองมาไกลเติบ
ซื้อใหม่พูดนั่นเอง
ก็เลยมาเห็นตลาดแคมทางหรือว่าตลาด
อะไร
ริมทางเนาะทุกคนเนาะก็เลยมาแวะ
ว่า
ซื้อซอยแม่ค้าหน่อย
ข้าวทุกไงคิดถึงหน่อยลูกโซ่ความงามมันจะซื้อซอยนี่
นี่
จะดูจะหักกันเด้อมันก็มีแนวจอนำตรงไหม
งาม ข้าวโพด
นมบง
นะ
เมงบงเมงบะ
บุ้ง
นอน
มามามาซื้อซอย
อืมมึงน้ำเต้า
อันนี้บอสีบอันนี้เศร้า
มึงน้ำเต้า
เอาหนึ่งสองเอาเบิร์ดนี่ไหมไปมาทำเมาเด้เมาเด้
ค้างคนนี้ไปค้างเลยเถอะเฮ็ดเลยขายโลด
ซื้อยังก่อนอ่ะโสบ่ซื้อโสคนนี้ซื้อไหมเหมา
สู
ซื้อโซซื้อไหม
เด้น้องโสเหมาเด้ลูก เมาดิ
ไม่ฉีกกันเดียว
เมาดิเมาร่วมไหมค่ะดิ
อาย
โอ้ย
มันค่าอาย
เอาเบิดเอาเบิด คือซอย เอามันสุกนี่มันดิบบ่มีหมองต้ม
มังน้ำเต้า
ไอ้ไหนถ้ามันรีบลูก
เอาเอาให้มันแก่เนาะ
ตรงหน่อยซองหน่อย
อืม
ปลูกเองบ่หรือซื้อเพิ่นมา
โอเค
ปลูกเอง ใส่
ร้านสองสาวครับ
สายยางหดบ่
หมูกับ
เป็นเท่าไหร่บัดนี้
ขายข้าวโพด
ตัวนี้หกสิบ
ต้มข้าวโพดตีปีข้างทางกับบักแตง
หกสิบ นี่
มักแตงมักแตงท่องเท่าไหร่
สองสาวเรา
เอาลูก
ที่บ้านนี่เกาะลืมอ่ะ
ได้เด้อ ห้วยเหือ
บ้านนี่เกาะ
ห้อย ห้อยเหือ
ห้วย
หัวถึงไหนเหือ
ขวาห้วยเหือ
หัวหอยเหือ
ขัวหอยเหือ
หัวหอยเหือครับ
ทางโค้ง
ทางไปอ่าปากเซ่นี่ตรงไปมา
ขายอยู่นี่นี่
อืม
เลย
ปลูกเองขายเอง
ออกเลยพ้นช่วงมาน้อยครับ
มักน้ำเต้านี่เท่าไหร่
มาอุดหนุนน้องคนใด
หาพัน
ห้าพัน
สองสาวนี่เอาเจ้าเจ้าไปยัง
เอาแม่ เอาขนมมาให้ น้องคนในวัดขนม
คุณพูดแถ
ขนมบ่
ขนม
วะ
กินขนมอยู่บ่นี่กินขนมอยู่บ่
เคยเห็นนะ
เคยเห็นบ่
ยังเป็นเด็กน้อยหรือเป็นผู้สาวเหรอ
ยังหน่อยอยู่
ยังเด็กน้อยอยู่ยังน้อยเอาขนมมาหั่น
เคยเห็นบ่
ที่แบบถ่ายไอ้แคดดี้
อืออืออือ
เอ้า
แม่น
ได้เด้อ
ครับเรียนกันเด้อ
ให้ ให้ห่อใหญ่เลย
ขอบใจเด้อ
บ่ไปโรงเรียนบ่
บ่ได้เห็นบ่
บอ
เป็นเจ้าเฮียนเลย
ไปยังไหนว่าไปครูบ่รอไปจังได
ไม่อยากไปพัก
อ๋อหยุดหยุดพักมื้อนึงขายเครื่อง
เรียนพักขายของ
ตอนน้องไม้เห็นขายอยู่นี่ตลอดบ่ดอก
พัก
เลย
เออเห็นมันขายอยู่นี่นี่
เจ้าก็ขายคือกันบ่อยี่น้ำกันบ่
นังมือขี่รถผ่านมาเห็นเพิ่นนอนหลับอยู่นี่นี่
บอขอยอยู่ตลาด บ่
รถจอดจอด
อ๋อ
ได้นอนหรอกค่ะลูกค้าบ่มีลูกค้า
<laughs> บ่ได้นอน
มา
ไปได้ป่ะเนี่ย
ขอบใจเด้อ
ไปก่อน เคยเห็นบ่ล่ะ
เคยเห็น
เพิ่นเห็นคลิปเด้
บ่เคยเห็นเจ้าอยู่ว่าจะนอนอยู่นี่
<laughs>
คนนี้เนาะอาปากเก็บกอง
จะนอนรับทานลูกค้าอยู่
อืม
ค่ะได้นอนดิ
มาได้รถบ่
เอาทางหลังก็ได้
ทางหลังก็ได้
ไปเด้อน้องเด้อ